เอาละนะผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะ มาตีหรือกระทืบคนในแคนกันนะครับผม เนื่องจากว่าผมไปดูทีมเพื่อนผมมาเว้ยนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู คือเพื่อนผมเนี่ยมันเปิดได้ทัตสึมากิเว้ย แล้วมันก็เปิดได้ดักไซด์ด้วยมีแต่ตัวโดดทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะ นี่ ตอนนี้ทีมมันอ่ะโอ้โห SSR อย่างเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็คือมันยังปั้นดาร์กไซด์ไม่เสร็จนะ มันก็เลยยังไม่เอาใส่ทีม ตอนนี้มันใช้แทงท็อปนะ แล้วก็ทัตสึมากิ แล้วก็จีนอส แล้วก็ฟุบุกิสมัยแมน แล้วก็หน้ากากหวานนะครับผม นี่ อันนี้คือเพื่อนผมคนที่เปิดได้ทัตสึมากิกับดาร์กไซด์นะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกคนหนึ่งที่ผมค่อนข้างหมั่นไส้มันนะหมั่นไส้มันนะหมั่นไส้มันนะ คือนี่ฮะ ไอแม็กนะครับผม ดูทีมมันทุกคน ผมไปตีมันนี่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะชนะมันได้หรือเปล่า ดูนะมันมีทัตสึมากิแล้วก็มี อะตอมิกนินจานะครับเอ้ยมันชื่ออะไรวะอะตอมิกซามูไรป่ะเอามันชื่ออะตอมิกเฉยๆฮะ มันมีอะตอมิกนะครับผมแล้วก็มี อาชูล่าคาบุโตะนะนี่เป็นตัวสะท้อนที่แบบโคตรจะแรงเลยนะครับผม แล้วก็มีส่วนของจีนอสนะจีนอสนี่มันก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็มี โกลเด้นบอลนะครับผมโหโกลเด้นบอลมันอัพก็เยอะนะแล้วก็หน้ากากหวานนะครับเป็นตัวสุดท้ายนะ อุ้ยแต่หน้ากากหวานมันยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เว้ย เดี๋ยวผมพาไปดูทีมผมแล้วกันทีมเพื่อนผมสองคนก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่คือทีมผมตอนนี้นะก็มี หน้ากากหวานฟูบุกิแล้วก็ราชาน่านฟ้านะยืนหน้า3ตัวนะครับผมแล้ว ด้านหลังก็จะเป็นจีนอสจักรพรรดิเด็กแล้วก็โกลเด้นบอลนะบางคนอาจจะถามว่า
เอ้ยพี่ทำไมมึงเอาจีนอนมายืนหน้าวะ คือผม
คือผมกำลังปั้นโซนิกนินจาอยู่นะ ผมเป็นเฮียไม่ชอบพูด นินจานินจาซามูไรซามูไรมันชื่อโซนิกเฉยๆนะครับผมตอนนี้ผมกำลังปั้นโซนิกอยู่นะ แล้วพอผมปั้นเสร็จผมจะเอาไปยัดใส่แทนจีนอสนะครับผม อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะว่า ทีมจะได้ตอนไหนก็น่าจะอีกสัก 2-3 วันแหละถึงจะได้โซนิกตัวนี้แหละเนาะโอเคตอนนี้ทีมเราก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่าพลังทีมทั้งหมดนะ 87,737 เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะดูกันว่า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปตบมันยับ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 ขนาดไหนแบบยับเลยไหม มาเดี๋ยวเราไปตีเลยกันดีกว่ามาทุกคน เฮ้ยไม่อยากพูดมากให้เสียเวลาเนาะ ไหน เดี๋ยวเราเริ่มจากไอเว่นก่อนแล้วกันค่าพลังน้อยสุดแต่ได้ตัวดีไงนี่ไอโอมด้วย ไอโอมอ่ะมันได้อะตอมิกซามูไรเอ้ยแต่อันนี้มัน ถึงค่าพลังมันไม่เยอะแต่ตัวในทีมมันดีมากเลยนะทุกคนแล้วดูมันอัพดิ เนี่ยมันม่วง2ตัวแล้วผมยังม่วงแค่ตัวเดียวอยู่เลยนะเว้ย มันมีอะตอมิกมีหน้ากากหวาน ม่วงนะม่วงนะ แล้วก็มีเกริวนะครับผมแล้วก็จีนอสโกลเด้นบอลแล้วก็ราชาใต้ดิน ชิดเค ทำเป็นเล่นไปนะแล้วก็ เดี๋ยว เนี่ยแล้วก็มีไอทอนนะครับโบไซ อันนี้ก็ทีมมันก็มียังไม่เท่าไหร่อ่ะมันเพิ่งเริ่มเล่นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราเริ่มกับ น้อยพลังน้อยสุดไปมากสุดแล้วกันเริ่มจากไอ้ตังทอนเลย ผมว่ายับอ่ะเธอเดี๋ยวน่าจะจบเลยบ้างเนี่ย อุ้ยยัดเคสปริงมาแต่ว่ะทุกคน อะตุ้ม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  ตุ้ม เออสุดยอดนี่ไง โกลเด้นบอลปิดไปเลยอะครับยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอะ โอเคแล้วเดี๋ยวคนต่อไป ไอโอเว่น มึงได้ตัวดีใช่ไหมมึงเจอกู ไหนวะทัตสึมากิมึงเนี่ยกูอยากเจอจริง เฮ้ยเอ้ยกูไม่ได้สักทีกูมีแต่ฟุบุกิเนี่ยโอ้โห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  เอาฟุบุกิทำอะไรไม่ได้อะครับโอ้โห ไร้ประโยชน์อุ้ยโอ้โห โล่แทงท็อปนี่โคตรมีประโยชน์เลยนะเอาอะไรเนี่ยครับ turn เดียวเอง turn เดียวเอง turn เดียวเองอะครับฟุบุกิมันไปแล้ว เออตบคนค่าพลังน้อยๆนี่ก็มีความสุขเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอด คนต่อไปเหยื่อรายต่อไปของเรานะครับผมที่จะโดนผมเก็บ มันคือ ไอ โอมก่อนแล้วกันไอแม็กนี่ค่าพลังรองผมเลยนะ แล้วค่าพลังมันรองผมไม่ใช่ทีมมันไม่โหดนะผมยังไม่รู้เลยที่ผมจะชนะมันได้หรือเปล่าดูทีมมันดิ ที่สุดยอดอะทีมมันอะเดี๋ยวเราไปตีโอมกันละไอโอมนี่ก็ทีมสุดยอดเอากดผิดนี่ไง ไหนวะอะตอมิกอยากเจอจริงๆอุ้ยไอ้เหี้ยโคตรแรง ไม่เป็นไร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 ขี้ติดหน่อย เหี้ยขี้ไม่ติดชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยขี้มันไม่ติดเฮ้ยเฮ้ยอะตอมิกมันยิงไอ้ไม่ใช่อะตอมิกโกลเด้นบอลโกลเด้นบอลกูแตก เฮ้ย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  โอ้จบแล้วคุณสู้ไอ้เหี้ยแม็กไม่ได้หรอกเนี่ย โอ้โหตัวมันอย่างดีเลยว่ะโอ้จบแล้ว ไม่เป็นไร มันต้องสู้เว้ย มันต้องสู้ ไม่ใช่แพ้ก็คือแพ้นะฮัลโหล เฮ้ย โคตรแรงเลยอ่ะ นี่ไงนี่ไงเออติดขี้สวยดิติดขี้อย่างเงี้ย กูตูมเข้าไปโอ้ทำไมอะข้ามโอ้ อุ้ยเฮียราชาเฮ้ย อุ้ยอุ้ยมันไล่พันฟรีนี่หว่า อุ้ยอุ้ยแรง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  นี่ไงนี่ไงแล้วไงหรอแล้วทำไมหรอ ตาตะกี้แค่ไม่ติดขี้เฉยๆแหละฮัลโหล โอ้ธรรมดา เฮ้ย โอ้โห โคตรออดอะครับโอ้ออดเกินอุ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ต้องเจอตีธรรมดาไปนี่ไง นี่ไง โอ้เหมือนเก่งไอเวน เหมือนเก่งไอเวนโอ้ยแม่งเอ้ยตั้งสอง turn ไอ้สองตา ผมว่าผมแพ้ไอ้แม็กเชื่อผมไหม ดูดิมันมีอาชูล่าด้วยอ่ะผม ยิ่งทีมแรงแม่งยิ่งสู้อาชูล่าไม่ได้อ่ะมันสะท้อนยับเลยนะ โอ้ต้องลองแล้วล่ะมา ไม่รู้จะแพ้ขาดลอยหรือเปล่าอ่ะทีมแม่งอย่างดีเลยอ่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนสะท้อนปึกอ้าวไม่โดน เอ๊ะทำไมไม่โดนกูจำผิดตัวหรือ ผมจำผิดตัวเหรอวะ อือหืออือนิ่มๆอ่ะ อุ้ย ต่อยโคตรแรง ต่อยโคตรแรงเลยอ่ะทุกคน นี่ไงเก็บ atomic แม่งดิเก็บ atomic แม่งดิ เก็บ atomic แม่งดิ ตูมเข้าไป ไม่เป็นไรเก็บงานสวย ต่อไปเก็บทัดเลย นี่ไงนี่ไงล่ะฮัลโหลฮัลโหล โอ้โห เหนียวหน้าหายหมดเลยอะครับถ้าเกิดผมติดคีก็ไม่มีใครสู้ผมได้หรอกเออธรรมดา โอ้ติดคีไปอะครับหน้ากระกวั่นก็กระโดดทิ่มแม่งเลยเออธรรมดาโอ้โห นี่อะนี่อะนี่อะ อ้าว ชนะก็คือชนะดิวะมันจะอะไร โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกด like กด Share กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปมันก็สั้นๆแหละนะผมแค่แบบ ตักตบเกียรเพื่อนเฉยๆอะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว
บ๊ายบาย